ผมจะเคลียร์ประจำวันก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมส่งนู่นส่งนี่ส่งนั่นนะฮะส่งต้นไม้ส่งแร่นะครับขออนุญาตเคลียร์แป๊บหนึ่งแล้วเราเนี่ยจะได้ไปลุยกันนะคุณผู้ชม โอเคต้นไม้แห่งความหวังแล้วก็บอลลูนเนี่ยผมเคลียร์เสร็จแล้วนะคุณผู้ชมเออผมเพิ่งรู้ว่าบอลลูนเนี่ยเราสามารถเลือกส่งคุกกี้เนี่ยไปที่โลกบีจีได้ด้วยนะคุณผู้ชมเผื่อใครไม่รู้นะฮะก็กดตรงนี้เปลี่ยนพื้นที่แล้วก็เลือกโลกได้เลยนะเราสามารถเลือกเป็นโลกบีจีได้นะฮะเพื่อที่จะค้นพบของแปลกๆพวกนี้นะฮะก็เลือกได้เลยนะคุณผู้ชมผมจะเลือกเป็น อี พี ที่สิบไปก่อนแล้วกันนะเออเผื่อมันจะดีนะฮะเริ่มสำรวจได้เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงเออเหมืองเราเนี่ยครับผมคิดว่าผมน่าจะสามารถสร้างทาร์ตของท็อปปิ้งได้อีกแล้วนะฮะเดี๋ยวมาสร้างกันหน่อยละกันนะคุณผู้ชมผลิตขั้นสุดยอดไปเลยนะฮะนี่ผลิตได้ถึงห้าครั้งด้วยกันนะคุณผู้ชมผลิตไปเลย จะได้ของดีบ้างไหมก็ได้นี้มานะฮะลดความเสียหาย cri พลังโจมตี cool time โอ้โหอันนี้ สี่จุดเจ็ด เลยของดีแล้วก็ลด debuff นะฮะ ลด debuff อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ได้มาประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลฉลองอัปเดตนะคุณผู้ชมอย่าลืมรับด้วยนะฮะนี่ ได้เพชรเบิ่มๆเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ได้ตั๋วอะไรสักอย่างไม่รู้นะคุณผู้ชมตั๋วสุ่มแพ็กเกจ lucky board what แล้วก็อย่าลืมนะฮะอันนี้เนี่ยผมอัปเกรดไปแล้วด้วยนะคุณผู้ชมอัปเกรดปุ๊บมันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะส่งของได้นะคุณผู้ชมนี่เอาของเราเนี่ยยัดใส่เรือไปได้เลยนะครับเราก็จะได้มาเป็นของประมาณนี้แหละนะในที่สุดเนี่ยผมก็จะได้แบบว่ากล้องโทรทัศน์คาราเมลแล้วก็ชิ้นส่วนแผนที่แบบเบิ่มๆแล้วหลังจากขาดแคลนเยอะนะฮะก็แนะนำคุณผู้ชมว่าควรที่จะขยายนะฮะขยาย map นะของแนะนำเนี่ยมันจะได้ของเยอะนะครับมันจะส่งได้เยอะซึ่งผมไม่มีเลยฉะนั้นก็บรรทุกอัตโนมัติไปได้เลยนะครับบรรทุกสูงสุดไปเลยนะครับแล้วก็กดไปเลยนะแค่นี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถเลือกด้วยตัวเองได้ด้วยแบบ manual นะแต่ขี้เกียจนะครับไข่มุกเนี่ยมาใช้ในการซื้อของในนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเศษที่มันดีๆนะฮะอย่างเช่นเศษของโกชีตนะฮะหรือว่าอื่นๆก็สามารถแลกได้หมดเลยนะแนะนำว่าเก็บไว้เยอะๆเอาไว้แลกเศษที่มันดีๆแล้วก็ร้านนี้ก็ยังอยู่นะคุณผู้ชม refresh ได้เหมือนเดิมนะครับผมก็จะแลกนะครับคุณผู้ชมแลกไปเลย